สวัสดีคร
สวัสดีครัับมอสนะครับ
บ ผม Is Banky นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาวาดถุงผ้านะครับ ในแคมเปญ Praew Charity สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับมาในธีม Touch of Hope นะครับ วันนี้ก็จะมาวาด คือสิ่งที่ผมจะวาดตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นดอกทิวลิป เพราะผมรู้สึกว่าดอกทิวลิปมันเป็นดอกที่เราชอบ
อืม
เป็นแบบนี้เลยมี reference แล้ว
ของผมคิดก่อนได้ไหม เดี๋ยววาดไปเรื่อยๆก็น่าจะคิดออก แต่ว่าผมก็จะพยายามส่งแบบเขาเรียกว่าส่งพลังงานดีๆให้คนที่ได้กระเป๋าใบนี้ไปนะครับ ของผมอยากได้เป็น feel แบบน่ารักน่ารักสดใสหน่อยครับ เป็น feel แบบสวนดอกไม้อยากแบงค์วาดดอกไม้ผมก็อยากจะเป็น feel แบบแนวแนวเดียวกับเขาของเขาวาดทิวลิป
เธอเธออยากฉันอยากให้เธอวาดให้อ่ะ ฉันวาดเองก็ไม่สวยแน่เลย
มาจะต้องวาดเองแหละเธอต้องวาดไปเลยของผมก็จะเป็น
อ่ะเจอ
feel feel เขาแต่ว่าจะเป็นดอกใหญ่ของเขาจะดอกเล็ก
โอเคลองดูนะครับ
ลองดูฮะ
ทิวลิปของผมสีแดงดีกว่า ผมรู้สึกว่าดอกไม้มันเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็ไม่ว่าเราจะมองกี่ครั้งมันก็ มันก็ทำให้รู้สึกสดชื่น เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เห็น
อืม
ดอกไม้ ก็น่าจะทำให้รู้สึกสดชื่นเหมือนกับเวลาเราเห็นดอกไม้ไง เพราะงั้นผมก็เลยเอาเขาเรียกว่าดอกให้มีหลากหลายสีเพื่อที่จะได้แบบมีลูกเล่น
อืม ของผมก็เป็น
ไม่เป็นไร
feel แบบเป็น feel เขาเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าดอกไม้เนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่สมมติถ้าให้คนหนึ่งแล้วอะมันทำให้คนนั้นนะรู้สึกดีนะอย่างเราให้แบงค์อะไรเงี้ยแบงค์ก็จะรู้สึกดีที่แบบได้รับดอกไม้นั้นไปเราก็รู้สึกว่าอยากให้ดอกไม้คนอื่นเหมือนกันไม่รู้ว่าใครจะได้ไปก็อยากจะบอกว่าตั้งใจวาดมากๆนะครับ
สีส้ม
นี่เพิ่งวาดเสร็จสดๆร้อนๆอันนี้นะครับเป็นเป็นดอกทิวลิปคือผมอะไม่รู้ว่าดอกไม้อะไรมันมันจะสวยเนาะแต่ผมมองเป็นทิวลิปเป็นดอกไม้ที่สวยมากๆแล้วก็มันเป็นดอกไม้ที่อยู่ได้นานเหมือนกันนะคิดแค่ว่าเราเนี่ยมอบดอกไม้ให้คนที่ได้รับกระเป๋านี้ไปหรือมอบดอกไม้ให้กับทุกคนเพราะว่าเวลาเราได้ดอกไม้สักใครกับใครคนหนึ่งที่แบบไม่ค่อยไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกดีมากๆหรือเรารู้จักกันก็ยังเป็นยังเป็นความรู้สึกที่ดีนะสมมติผมให้พี่อะไรเงี้ย มันเป็น feel อะไรที่แบบมัน fulfill มากๆ ผมก็อยากจะส่งต่อดอกไม้นี้ให้กับทุกคน ก็หวังว่าคนที่ได้ไปจะเก็บรักษาน้องด้วยนะครับผม ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญไปด้วยกัน
นี่นะครับก็คือตอนแรกจะวาดแค่ดอกทิวลิปแต่รู้สึกว่าแบบอยากให้มันมีสีสันอยากให้มันแบบเขาเรียกว่าดูแล้วสดใสเมื่อทุกครั้งที่ใช้จะได้แบบเขาเรียกว่ามีแต่ความสดใสผมก็เลยเลือกสีที่แบบมีความแบบ colorful มากสีก็จะแบบหลากหลายมากเพราะฉะนั้นก็ทุกครั้งที่มองก็อยากให้สดใสเหมือนกับสีนี้นะครับไม่ว่าใครที่ประมูลได้ไปก็ขอให้ทั้งอิ่มบุญแล้วก็มีความสุขมีความสดใสเหมือนกับสีเหล่านี้ครับ ส่วนด้านหลังผมก็เซ็นด้วย แล้วก็มีลูกโป่งหลากสีด้วย
อื
ก็ถ้าใครชอบ <laughs> ก็สามารถมาประมูลได้นะครับ
ม
ก็ตั้งใจเต็มที่มาก
อย่าลืมไปประมูลกันเยอะๆนะครับผมจะได้ร่วมกันทำบุญนะ
เจอกันครับ
เจอครับผม